นี่มีผู้เสียหายข่าวใหญ่เลยที่ภูเก็ตนะครับผู้เสียหายจากบริษัทเอกชนนะอ่านะครับเข้าพบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งนะโกงเงินลงทุนการทำวีซ่าครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยรวมกว่าที่สิบล้านนะแต่คดีไม่คืบกับคดีนี้เป็นผันพืชเราไปฟังกันเลยครับ
อืม
โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับผู้เสียหายตัวแทนของโรงเรียนและก็ตำรวจเข้ารวม เบื้องต้นนะครับที่ประชุมนะครับพูดคุยสอบถามข้อมูลกันว่าพบว่านะครับหนึ่งในกรรมการของโรงเรียนนานาชาติเองหนึ่งนะครับ มีการพัวพันกับกลุ่ม
จีนเทา
ปัจจีนเทานะครับและก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่ทรพชะลองรวมถึงคดีอื่นๆอีกในพื้นที่ภูเก็ตนะครับซึ่งคดีนี้นะครับพลตำรวจตรีชินเลิศรุกคุ้มครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแกก็บอกว่ารูปการของคดีไม่ได้มีความซับซ้อนแต่อย่างใดพฤติกรรมนะครับและการดำเนินการในลักษณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมไปถึงสืบเสาะข้อมูลและก็รวบรวมหลักฐานนะครับเพื่อสืบว่าเศร้า
อืม
เศร้าว่ามีใครบ้างรวมกระบวนการจริงนะครับ
อืม
แล้วก็กระบวนการการทำวีซ่านักเรียนนี่น้องอ้อมนี่คือไปทำนะที่ต้องใช้ตังค์เยอะเนี่ยควรจะมีการข้อผ่านหน่วยงานโดยตรงนะครับไม่จำเป็นต้องผ่านไหนหน้าหรือเอเจนซี่นะครับเพราะมีการอ้างในเรื่องของอำนวยความสะดวกด้านเอกสารและแอบอ้างว่ารู้จักบุคคลที่ทำวีซ่าผ่านได้หายซึ่งช่องทางตรงนี้แหละครับเป็นการเปิดช่องให้กลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงนำไปสู่การแจ้งความและความเสียหายทางว่าคุณจ้างและก็เสียภาพลักษณ์ของประเทศด้วยนะครับเรื่องนี้
ค่ะ อืม นั่นแหละค่ะทางด้านของซ่อซ่อแซมเฉลิมพงษ์แซงดีค่ะก็เน้นย้ำเลยว่าเคสนี้ข้อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่ว่าว่างจะลงทุนในเรื่องต่างๆข้องขาทำวีซ่าหรือว่าแรงงานเพื่อความถูกต้องและการเรื่องนี้มีความน่าสนใจค่ะก็คือว่านอกจากการลงทุนในเรื่องของการข้อวีซ่าให้กับนักเรียนโรงเรียนนี้แล้วเนี่ยนั่นก็คือมีการพบว่าหนึ่งของผู้เข้ารวมเนี่ยค่ะมีการกล่าวข้อมูลที่เชื่อมโยงกับการเปิดธุรกิจเป็นนอมินีเพื่อจะหลีกเลี่ยงกระบวนการของกฎหมายไทยเนื่องจากว่าหลักฐานเนี่ยนะก็พบว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมีชื่อเป็นคณะกรรมการลำดับที่สามของโรงเรียนแห่งนี้แหละค่ะและก็ต่อมาได้มีการเปิดบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะก็มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของที่ปรึกษาด้านกฎหมายและก็ยังสามารถที่จะลงชื่อพร้อมประทับตราของบริษัทได้เลยโดยพฤติกรรมในลักษณะนี้ค่ะก็ให้เกิดความเสียหายทางในระบบของการทำงานของข้าราชการซึ่งก็มีการกล่าวอ้างและว่าจะสามารถช่วยเหลือหรือว่าดำเนินการให้ได้และการนอกจากนี้ก็ยังทำให้เสียชื่อเสียงนะภาพลักษณ์ของทางจังหวัดภูเก็ตเองประเทศไทยเองแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนกันด้วยค่ะ
อืม ครับ อื ม อืม อ๋อ คือโลกว่าทำได้ใช่ไหมแต่จริงๆทำไม่ได้ใช่ไหมโรงเรียนนานาชาติ
อ่าอันนี้แรกเลยมันคือในเรื่องของขาวีซ่าและแต่พอคุยไปคุยมาถึงจะมีเรื่องนอมินีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คาวีซ่า อืม